ครับตอนนี้ผมก็ มาเรียนครับมาแต่เช้าเลยเป็นฟุตบอลนะครับ ก็อยู่กับผมนายกนกนะครับ วันนี้ก็ทอดไข่ จะเอามาเตรียมมื้อทั้งวันนะครับ แล้วก็จะหุงข้าวนิดหน่อยเพราะว่า ไม่พอนะครับข้าว เพราะว่าตอนนี้เริ่มกิน เริ่มกินขึ้นมาเยอะครับประมาณโลเจ็ด โลเจ็ดขีดนะครับ ไข่นี่ก็จะแบ่งกินสามมื้อนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมข้าวมาหุงนะครับ อันนี้ก็จะได้ประมาณสองมื้อนะครับ ถ้าลืมกดนี่ยุ่งเลยนะครับ นี่ก็เป็นสามมื้อ เที่ยงบ่ายแล้วก็เย็นนะครับ ก่อนนอนก็จะมีอีกมื้อหนึ่ง ตอนนี้ก็ไป cardio มา เรียบร้อยนะครับ cardio ตอนเช้า เสร็จปุ๊บก็มาเตรียมอาหาร กินมื้อเช้าไปเรียบร้อยครับวันนี้ไม่มีเรียนด้วยครับก็เลย ก็เลยว่างนะครับตื่นสาย ตื่นสายนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายนะครับ ผมเพิ่งกินข้าวเสร็จก็กำลังจะไปยิม แล้วไปซ้อม หลังแขนนะครับวันนี้ โอเคครับไปเจอกันที่ยิม วันนี้น่าจะเป็น เล่นแบบเน้นจำนวนนะครับไม่มี drop set ก็เล่นไม่ค่อยหนักครับแต่เน้นจำนวนเอา
ไปก่อนเลย ไม่มาแล้วมั้ง คุณนายด่าไปไม่มาเลย ไอ้เว่น มองเหรอด่าด้วยเหรอโอ้ขอบใจ
ผมไม่รู้
ไอ้ไม่ได้ด่าเลยโตแล้ว
ตอนนี้ก็มาที่ยิมนะครับ เป็น ท่าที่สองนะครับ ก็จะเล่นเน้นจำนวนไม่ ไม่หนักนะครับสัปดาห์นี้
Slow ช้าหน่อยนะ
ห้าห้าผมว่าลดให้สิบสิบสี่ยี่สิบกิโลดิ
ดึงอะดึงไว้ได้แต่ slow ตอนที่ดึงกันเลย
มันจะดัง
เออกัน
จำจำเราเลย ผมไม่จำจำอย่างเดียวใส่เข้าไปเนี่ย
ดึงปึ๊บ
เรียนเล่นอะไรครับพี่
น้ำหนักขึ้นน้ำหนักขึ้น
สี่แยกก็ต้องมีความสั่งนะ สี่แยกไฟแดงนะ ทางขึ้นไปโรงพยาบาล
มาใหม่ๆผมก็เสียวเลย
จริงอ่ะเขาไม่ให้ตั้งสี่แยก
วิปืนเนี่ย
เขาให้ตั้ง แยก ผิวพรรณดีนะเออใช้ได้ใช้ได้ แปลว่าอาบน้ำไม่บ่อย แต่นี้พี่บอกใช่ไหม
ครับสองรอบแล้ว
ก็งั้นแหละแค่แค่ได้แค่นั้นแหละ เออ อย่างพี่อย่างเงี้ยผิวพรรณมันจะเนียนผ่องสวยละมุนละม่อมอะไรอย่างเงี้ย
ไปที่ไหนที่ไหน
โอ้โห
อ๋ออาบน้ำเนี่ยเอาไง
เออแรกๆกันแหละ ห้าทีแรกอะ โอ้โหฟอร์มสวย แล้วหลังจากนั้นก็ ไปอะไรก็ไม่รู้
แขนนี่เลยไม่มีแรงนะเนี่ย
อยู่ดีๆนะพี่ก็อยากจะรับประทานชะอมเออ ชะอมโอ้โหชะอมก็อร่อยนะชะอมเนี่ย เป็นเมนูอาหารว่างๆนะชะอมนะที่หิว ท้องร้องจนไส้เกี่ยวหมดแล้ว พี่พี่ก็บอกนะว่า นะ
หน้าอกใหญ่อะหน้าอกจะดิ่งลงได้
ผู้ฟัง เมนูมื้อเย็นวันนี้วัตถุดิบหลักก็คือชะอม
ก็
เอาไปทำอะไรได้บ้างนะเอาของของแบบอร่อยอร่อยนะฮะ
ตอนนี้ก็เป็นท่าที่สี่ครับ
ผมมาสิบปี
ส่งมาได้
ดัมเบ
แล้ว
เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งเก้าสี่ห้า
ลเล่นทีละข้างนะครับ
ไอ้ผมเรื่องเก้า
ไลน์แอดอร่อย
วันนี้อากาศค่อนข้าง
มาสิบปีแล้ว
ขออ่านข้อความใหม่หนึ่งนะ
ร้อนครับ เปลี่ยนเปลี่ยนจาก
พี่เหลิมนะครับ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปห้องแอร์นี้ก็มา
พี่เหลิมฟังอยู่ที่สงขลา
มาอากาศ
พอดีพี่ฟังอยู่กับลูก
มาเล่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรโฮมโฮม
เห็น ว่าเนี่ยเธอ
ที่โล่งครับ
เด็กคนใจดีนะ
อืม
ตั้งเหมือนเมียไม่ยั้งเลย
เปลี่ยนผันมา น้ำหนักเกิน
ตอนนี้อะไรโอ้โหอะไรวะ ลบกู อันนี้ก็เป็นท่าที่ห้าครับตรง สามสี่ห้าเป็นท่าที่ห้า เอ่อเลื่อนเป็นท่าเก็บนะครับ จะเน้นเก็บรายละเอียด ส่วนเว้าโค้งครับส่วน ข้างในครับข้างนี้
เดี๋ยวตัดเอาเดี๋ยวตัดเอา
เรื่องจริง
ตรงนี้ก็เป็นท่าที่หกนะครับ เป็น ดัมเบล kickback นะครับ
ร้อย
วันนี้
ไม่มีแล้ว
ตึงๆตึงๆง่วงๆแต่ก็นอนเยอะทำไมง่วงก็ไม่รู้ครับ
แรงเข้ามา
หลังแขนก็จะ ไม่ค่อยเหนื่อยครับ เพราะว่าเป็นมัดน้อย ไม่เหมือนอกเหมือนหลังเหมือนขาครับ
รักษาประตูที่เป็นไปได้เก่ง เดี๋ยวเพิ่มไปหลังก้าวนะ
ท่านี้ครับถ้าใครจะเล่นก็แนะนำให้ขึ้นขึ้นให้สุดนะครับแล้วก็เน้นเป็นแบบต้าน ใช้แรงต้านไว้นะครับเหวี่ยงเหวี่ยงได้แต่ตอน ตอนปล่อยให้ต้าน
เจ็บนะ
ยก หาได้กี่โมงนะหกโมง
หกโมง พักแล้วกินข้าว
เก้าสิบสาม ผมตั้งไว้เก้าสิบห้า เดี๋ยวจะเอาสัก เท่าไหร่ดี แล้วเจ็ดสิบสอง
ขาวเนี่ยอะไร ไปยึดไปมีความสุขแล้ว
ตอนนี้ก็เป็นท่าสุดท้ายครับเป็น dip
ว่า
dip ผมก็จะเล่นเป็น machine ครับไม่ได้เล่นเป็น
ว่า
free weight เป็น machine มันใส่น้ำหนักได้ครับผมก็เลยเอา control ได้ดีครับ
แล้วว่าจะเล่นสิบ ผมว่าเอาเนี่ยให้พ้นสี่ก่อนแล้ว โอ้โหร้อนเลยวะ โอ้โหร้อนเลย
ชิซุ ซุ โอเคครับตอนนี้ผมก็ กลับมาที่บ้านนะครับก็ได้ ไก่น่าจะเป็นเศษเนื้อไก่นะครับ เพราะว่า อกไก่หมด หมดแทบทุกที่เลย ก็จะลองเอาทำดูนะครับ ถ้าย่างนี่ถ้าจะ อร่อยนะ <laughs> เดี๋ยวเราลองทำดูนะครับแล้วก็ พวก ข้าวผมไม่พอนะครับว่ากลับไม่พอนะครับก็เลย ต้องรอไก่ มื้อเย็นก็ ก็เลยเลื่อนไปอีกหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้ผมก็กำลังมาหมักไก่นะครับ อันนี้ก็เป็นผงหมักซื้อมา ซื้อมาครับหมัก หมักย่างนะครับ สูตรผมก็ไม่มีอะไรเยอะครับใส่แค่ผง ก็ซีอิ๊ว ดำเอ้ยซีอิ๊ว เขาเรียกว่าอะไรซีอิ๊วขาวครับอันนี้ ก็ซีอิ๊วดำ นิดหน่อยนะครับไก่มันจะได้ออกมาแบบดำๆนะครับ จากนั้นก็คลุกเลยครับ จริงๆต้องเอามือขย้ำนะครับเพื่อ ให้เข้าถึง อรรถรสนะครับแต่ มันเหม็นมือครับผมก็เลยไม่เอา ตอนนี้ก็หมักเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็หน้าตา ประมาณนี้เลย อ๋อมันจะหกนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูตอน ทอดเสร็จนะครับ ใส่หม้อหม้อทอด ทอดหรือย่าง ทอดนั่นแหละครับ ทอดทอดย่างๆเหมือนกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว จะเตรียมมื้อของวันพรุ่งนี้ต่อครับ อันนี้ก็เป็น ของวันนี้ มื้อก่อนนอน กับมื้อเย็นครับ ย่างไก่นะครับ รู้สึกเริ่มหิวข้าวนะครับตอนนี้ ตอนแรกก็เฉยๆนะครับ แต่ที่น่าแปลกก็คือตอนนี้ผมกินข้าวอยู่ที่โลเจ็ดขีดนะครับ ยังรู้สึกหิวทั้งวันเลย ยิ่งกินแล้วยิ่งลีนนะครับ อืม ดีเหมือนกัน แต่เปลืองข้าวนะครับ <laughs> เมื่อเช้านี่อากาศกำลังดีนะครับ แต่พอไปยิมทีไรแดด แดดร้อนทุกทีเลย แต่เล่นวันนี้ทำไมเพลียๆผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ก็จะอยู่ในนี้นะ ให้ดูเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันจะไหล จะไหลลงไปนะครับ ก็กำลังมาหั่นไก่เตรียมไว้พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ผมก็จะไปบริจาคเลือด สามเดือนผมก็จะบริจาค ทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ตอนนั้นติดแข่งนะครับ เลยไม่ได้บริจาคก็เลย ตอนนี้น่าจะประมาณ สี่ห้า ห้าเดือน น่าจะประมาณห้าเดือนแล้วที่ไม่ได้บริจาค เออ แล้วผมลืมบอกไปอีกเรื่องนึงนะครับ ก็ เพิ่งได้หม้อ หม้อทอดมา อืม สมาชิกในครอบครัวนะครับ ตัวใหม่ <laughs> ทำง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ไม่รู้จะทำอะไรก็ใส่หม้อทอดอย่างเดียวเลย เพราะเมื่อก่อนผมจะกินผัดกะเพรา นี่ก็ลองเปลี่ยนเมนูว่ากินง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ กับไก่ ที่อบไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย อืม กลิ่นหอมเตะจมูกนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับ ผมก็ จะไปบริจาคเลือด แต่ตอนนี้ เปิดไปในตู้เย็นนะครับ เจอขนม อยู่ชิ้นหนึ่ง ผมเล็งมาไว้นานแล้วนะครับ ก็ว่าจะกินสักหน่อยนะครับ นี่นะครับ กินยังหอมนะครับ เดี๋ยว มาลองชิมนะครับ น่าจะหมดอยู่ คำโตๆเลย <laughs> อืม นี่ครับไส้ ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะครับ อร่อยจนหยดสุดท้ายครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปบริจาคเลือดกัน ครับ ตอนนี้ผมก็มากินข้าวแล้วครับ ก็ เมื่อกี้ไปบริจาคเลือดมาแล้ว เขาบอกว่าบริจาค ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าผมเพิ่งกินยา พาราไปนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าเหมือนจะตัว ไม่ค่อยสบายครับ ก็เลยกินยาพาราไป แล้วเขาก็บอกว่าผม บริจาคไม่ได้ ครั้งนี้ก็เลยอดไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปรอบใหม่ครับ นี่ก็เป็น ข้าวกลางวัน มื้อกลางวันของผมครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ มาเรียนครับ มาแต่เช้าเลยเป็นฟุตบอลนะครับ ตอนนี้อยู่ผมอยู่วิทยาการกีฬานะครับนี่เรียนฟุตบอล นี่ครับ น้องๆคนไหนอยากจะมาเรียนที่นี่ก็มาได้นะครับ สระว่ายน้ำฟรีฟิตเนสฟรีนะครับ สอนปฏิบัติจริง ทฤษฎีก็จริงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อ ตอนนี้นะครับผม ก็จะมาซื้อ ข้าวโอ๊ตนะครับโค้ชผม ให้มาซื้อนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ข้าวโอ๊ตมานะครับ เป็น สีฟ้านะครับ เพราะว่า โค้ชผมให้เอาเป็น สีฟ้า นะครับ ก็เลยเอาเป็นสีฟ้า ตอนนี้ผมก็เพิ่งกลับมาถึง บ้านนะครับ ก็กำลังจะไป อาบน้ำ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงคืนนะครับเพิ่งกลับมา ถึงบ้าน ตอนนี้ที่ไปซื้อข้าวโอ๊ตมาก็คือโค้ช ผมเขาจะให้กิน หกมื้อนะครับไอ ให้กินเพิ่มเป็น เพิ่มมาอีกสองมื้อก็เป็นเจ็ดมื้อนะครับ เพราะว่า เพราะว่าจะเป็นช่วง เข้าแบบ off season จริงๆนะครับก็เลยให้กินเป็น เจ็ดมื้อเจ็ดมื้อ จากตอนแรกห้ามื้อนะครับ แต่ตอนนี้ตอนนี้ก็เพิ่มเป็นเจ็ดมื้อ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า รูปร่างจะออกมาอย่างไงนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็กินไป กินข้าวไป ห้ามื้อก็โลเจ็ดก็ ค่อนข้างจะอิ่มนิดหน่อยครับแต่ไม่ถึงกับ มากเท่าไหร่ เพราะว่ากินไปแล้วน้ำหนักก็ลงมาสองโลเฉยเลยนะครับ แต่ถ้า เพิ่มอีกก็น่าจะได้อยู่ครับเพราะว่าตอนนี้มัน รับได้เยอะเลย โอเคครับเดี๋ยว วันนี้ขอตัวไป อาบน้ำก่อน วันนี้เพิ่งไปทำกับข้าวมาเสร็จนะครับ วันนี้ก็เพลียๆเล็กน้อย โอเคครับแล้วมาติดตามต่อกันใน อี พี หน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ